สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ โอ้โหยังฟูอยู่เลยนะ มีเรื่องจะเล่าให้ฟังอีกแล้วนะครับนะ เมื่อวานนี้นะ ถ้าใครติดตามในช่องนะครับนะ จะเห็นว่าผมลงวิดีโออะไร ลงวิดีโอรีวิวตัวที่โกนหนวดนะ ตัวเล็กตัวมินินะครับนะ ทีนี้ผมทดลองว่าเอาวิดีโอแบบเดียวกันนะครับนะ เหมือนกันเลย อันนึงเอาไปลงที่ช่องใน TikTok อีกอันนึงเอามาลงในช่อง YouTube นะครับนะ ความต่างมันคืออะไรรู้ไหม ความต่างมันก็คือว่ายอดวิวในTikTok เนี่ยนะ เดี๋ยวผมดูนิดนึง ยอดวิวใน TikTok เนี่ย ดูไปทั้งหมด 49,300 ครั้งนะครับนะ มียอดกดหัวใจให้ 643 ครั้ง มีคอมเมนต์ 7 และที่สำคัญคือมียอดแชร์ 13 ครั้งนะครับนะ ซึ่งต่างจากอะไร ซึ่งต่างจากYouTube นะครับนะ YouTube ยอดดูเท่าไหร่รู้ป่ะ 290 มีคนกดหัวใจให้มีคนกดถูกใจให้ 28 และมีแค่ 4 คอมเมนต์ คุณเห็นอะไร 2 อย่างนี้หรือยังนะครับนะ YouTube ผมมียอดผู้ติดตามอยู่ 300,000 ไอ้ 36,000นะครับ ส่วนใน TikTok น่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก140,000นะ ซึ่งแน่นอนยอดติดตามมันต่างกันอยู่แล้ว แต่ผมจะให้ดูระบบดันวิวนะ ระบบดันวิวของอะไร ระบบดันวิวของ TikTok นะ คือมันแน่นอนอยู่แล้วแหละ ระบบดันวิวของTikTok กันดีกว่าเยอะนะ เพราะฉะนั้นมันกลายเป็นว่าสมัยเนี้ย creator รุ่นใหม่ๆเนี่ย ไม่ได้อาจจะไม่ได้ทำนะความคิดเห็นส่วนตัวนะอาจจะไม่ได้ทำวิดีโอใน YouTube เป็นหลักนะครับนะส่วนใหญ่ก็มาทำใน TikTok กันเพราะว่ายอดวิวมันดีกว่านะไม่ว่าจะเป็นขายของทำคอนเทนต์อะไรต่างๆก็ตามเนี่ยนะซึ่งใน YouTube มันน่าจะเหมาะสำหรับวิดีโอแบบยาวๆนะเนื้อหาดีๆนะครับนะคอนเทนต์แบบอะไรอะคอนเทนต์แบบคุณภาพนะแต่ถ้าสมมติว่าทำแบบง่ายๆเร็วๆไวๆอยากจะขายของอยากจะรีวิวสินค้า ผมว่า TikTok แม่งดีกว่าเยอะนะครับนะเหมือนกับว่าเดี๋ยวนี้คนย้ายมาใน TikTok เยอะเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่เห็นนี่แม่งต่างกันเยอะมากนะแน่นอนแหละทำควบคู่กันไปได้นะแต่ถ้าจะเอาคาดหวังว่าอยากจะได้ยอดวิวยอดไลค์เยอะๆเนี่ยนะอยากจะให้คนเห็นเยอะๆถ้าคุณขายของคุณทำคอนเทนต์มาแล้วนะเหนื่อยเท่ากันนะเหนื่อยเท่ากันแล้วก็ใช้พลังงานในการทำเท่ากันเนี่ยนะลงใน TikTok เนี่ยโหยอดวิวแม่งเยอะกว่านะส่วน YouTube ก็ทำไปเถอะนะทำไปยอดวิวแม่งน้อยกว่าผมทำ YouTube อีกช่องนึงเกี่ยวกับช่องตกปลาเนี่ยยอดวิวแม่งเท่าไหร่100 200นะทำโอ้โหแม่งแต่ผมเอาวิดีโออันนั้นอะมาโพสอยู่ใน TikTok โอ้โหยอดวิวแม่งบางคลิปบางวิดีโอนี่ขึ้นแม่งเป็นหลักแสนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นได้เลยว่าเดี๋ยวนี้นะโลกแม่งหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะครับนะส่วนใน Facebook นี่ไม่ต้องพูดถึงนะ Facebook เดี๋ยวนี้ผมว่าแม่งคือผมไม่ได้เล่นเลยเพราะว่าระบบดัน Facebook นี่มันคือมันเลอะแล้วมันก็สกปรกมากนะครับนะคือโฆษณามันเยอะเกินนะโฆษณาแม่งโคตรเยอะนะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าเป็น YouTube นะครับโฆษณามันเยอะจริงๆมันเยอะจนคนแม่งขี้เกียจดูนะมันดูแล้วมันรำคาญนะเดี๋ยวนี้เขาต้องการดูวิดีโออะไรแบบ สั้นๆกระชับนะ เร็วๆนะ แล้วก็ไปเร็วๆมันก็เลยกลายเป็นว่าแต่ละแพลตฟอร์มมันมีอะไรนะมันมี character ต่างกันนะเอาเป็นว่า เพื่อนๆน่าจะพอที่จะอะไรนะได้คำตอบแล้วแหละว่า ถ้าสมมติว่าจะเข้ามาทำคอนเทนต์เนี่ยนะ คุณจะเน้นหลักไปที่ไหนนะ ระบบรายได้ไม่ต้องพูดถึงนะ TikTok เนี่ยสามารถที่จะทำรีวิวแล้วสามารถที่จะเอาลิงก์สินค้าไปลงได้นะครับนะ ถ้าคุณขยันนะรีวิวสินค้าเนี่ย โอ้เดือนหนึ่งรายได้แบบหลักหมื่นนะหรือว่าคนขยันมากหลักแสนนี่ ง่ายมากนะครับอย่างของผมนี่ทำในTikTok เนี่ย รายได้เดือนหนึ่งก็ขั้นต่ำก็ 20,000 นะเฉพาะค่านายหน้านะที่แบบรีวิวสินค้านะครับนะเสร็จแล้วแปะลิงก์ที่มันมีอยู่ในอะไร อยู่ใน TikTok เพราะมันจะมีบางคนที่เขาไปเปิดร้านค้าอยู่ใน TikTok อยู่แล้ว นะเสร็จแล้วทีนี้เขาก็เอาลิงก์ไปแปะไว้แล้วก็สามารถที่จะไปเอาสินค้าตัวนั้นมาแปะในวิดีโอเราเวลาเรารีวิวเนาะก็จะได้ค่านายหน้า มันก็เลยกลายเป็นว่าเราทำวิดีโอด้วยนะ เราทำวิดีโอแบบ ทำวิดีโอด้วยแล้วเราก็ยังมีรายได้จากการทำวิดีโอด้วย ส่วน YouTube ไม่ต้องพูดถึงนะ ช่องใหญ่ๆของผมอย่างเช่น Basecamp เนี่ยนะ ผมแม่งทำ วิดีโอนะ รายได้เดี๋ยวนี้เหลือแค่เดือนหนึ่งประมาณ1,000 กว่าบาท นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าคนก็เลยแห่กันมาทำ TikTok กันเยอะมาทำแบบ Affiliate กันเยอะใน TikTok นะครับนะ นี่ก็จะเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่ก็จะเริ่มทำคอนเทนต์นะในไม่ว่าจะเป็นFacebook YouTube หรือว่า TikTok ถ้าคุณเห็นแบบนี้นะแต่ละแพลตฟอร์มมันมี character ที่ต่างกัน แล้วก็คุณควรจะไปทุ่มให้แอปพลิเคชันไหนก็ลองดูนะแต่จริงๆควรทำควบคู่กันไปนั่นแหละเพราะว่าไหนๆทำวิดีโอแล้วนะเราก็สามารถที่จะไปลงในทั้ง3แพลตฟอร์มแต่แพลตฟอร์มไหนที่แบบมีคนดูเยอะนะเราก็มีโอกาสนะไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้านะครับนะไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนอะไรอย่างเงี้ยนะมันแน่นอนอยู่แล้วครับคงหนีไม่พ้น TikTok เพราะเดี๋ยวนี้คนไทยเล่น TikTok เยอะมากนะครับนะฝากไว้ให้คิด โอเคครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ